สวัสดีจ้าครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์มานำเสนอนี่เลย เส้นขนมจีนอบแห้ง “ยายเสริฐ”นะคะเป็นเส้นขนมจีนที่เหนียวนุ่มอร่อยเก็บไว้ได้นานนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากค่ะ มีในห่อเรียบร้อยนะคะ คือเราแค่ต้มน้ำแล้วก็เอาไปลวกนั่นเองนะคะ ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้อยข้าวปุ้นกินกับส้มตำนะคะ แล้วก็ยำนะคะ แล้วก็ กินกับเมนูน้ำยานะคะ อร่อยทุกเมนูจริงๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ราคานะคะก็ไม่แพงจ้าห่อหนึ่งนะคะ35 บาทค่ะ เอาไปเลยนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ3ห่อ100 บาทค่ะ ถูกแสนถูกนะคะ ได้เยอะมากนะคะห่อหนึ่งนี่กินได้หลายคนนะคะ นี่เลยค่ะ ใหญ่มาก นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถสั่งได้นะคะที่ Facebook บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะคะ หรือ Facebook ครูติ๋วสาวบ้านนานะคะ หรือจะคอมเมนต์นะคะทักแชทนะคะใต้ คลิปนี้ก็ได้นะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ หรือใครจะแอด LINE ID ก็ได้นะคะติติ๋วนะคะ หรือใครจะโทรมาก็ได้นะคะ ในเบอร์ 061 939 4429 ค่ะ เรานะคะขายจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีออเดอร์จากลูกค้าเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ก็จัดไป 12 ห่อเบาๆนะคะ ส่งที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ต้องแบบขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ ทุกๆคนนะคะที่สั่งเส้นขนมจีนของเราไปนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใส่กล่องใหญ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้า โอ้โห กล่องใหญ่มาก อันนี้คือ 12 ห่อนะคะ แต่พื้นที่กล่องก็ยังเหลืออยู่นะคะ คือวันนี้ก็เดี๋ยวก็จะไปส่งเส้นขนมจีนอบแห้งนะคะของยายเสริฐนะคะ ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ก็ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ลูกค้าอุดหนุนในวันนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะคะ ในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ฝากอุดหนุนเส้นขนมจีนอบแห้งยายเสริฐนะคะของเราด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่บูดไม่เน่านะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้กินได้นานจริงๆค่ะ รับรองความนุ่มเหนียวอร่อยนะคะทำเมนูยำขนมจีนนี้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะสามารถที่จะมาดูในคลิปในช่องครูติ๋วสาวบ้านนาได้นะคะ เมนูเส้นขนมจีนนะคะ จะมีเยอะมากค่ะ เพราะครูติ๋วเป็นหนึ่งคนที่ชอบทานเส้นขนมจีนอบแห้งยายเสริฐค่ะ ก็เลยได้ มีผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มาขายให้ทุกคนนะคะ ได้แบ่งปันความอร่อยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณที่ให้การรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ